วันนี้จะมาทำการซ่อมพัดลมไอน้ำครับ พัดลมตัวนี้นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่160 วัตต์นะครับ3 speed นี่ครับอาการของมันก็คือพัดลมตัวนี้นะครับมันจะหมุนช้าๆเรื่อยๆเอื่อยๆครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3หมุนเท่ากันเลยนะครับหมุนช้าๆเบาๆนะครับเคลื่อนตัวช้าๆเลยนะครับ ผมก็ทำการแกะดูนะครับในแผงวงจรเข้ามาก็มาเจอ นี่ครับเจอ สายเส้นนี้นะครับจากคาปามันเกิดการช็อตนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยช็อตนะครับแล้วก็สายเกือบขาดเลยนะครับ อาจจะทำให้ไฟมันวิ่งไม่สะดวกนะครับวิ่งไม่เต็ม 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ตัดแล้วก็ต่อใหม่นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็เจอเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีการช็อตนะครับ สายไหม้นะครับผมก็จะทำการพันผ้าเทปนะครับ พันผ้าเทปใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับจุดนี้นะครับเป็นการช็อตนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็คือมีไฟรั่วนะครับก็น่าจะเกิดจากจุดนี้ครับไฟรั่วเวลาเราไปสัมผัสที่น้ำมันจะเกิดไฟรั่วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการซ่อมเลยนะครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วครับ นี่ครับทำการต่อสายใหม่นะครับแล้วก็พันผ้าเทป ในจุดที่มันช็อตนะครับ จุดนี้ผมก็พันผ้าเทปเหมือนกันนะครับ กันมันแตะกันนะครับกันมันช็อตนะครับ ครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการทดสอบเบื้องต้นดูนะครับ สรุปแล้ว พัดลมใช้งานได้ปกตินะครับคาปาก็ไม่พังนะครับตัวแคป ก็คือว่าสายมันขาดเกือบหมดนะครับ ไฟวิ่งไม่ 100% นะครับวิ่ง ไฟน่าจะวิ่งแค่ประมาณ 20-30% นะครับมันก็ทำให้พัดลมมันไม่แรงหมุนไม่แรงนะครับ ผมก็ได้ทำการต่อสายใหม่นะครับตัดแล้วก็ต่อใหม่พันผ้าเทป ในจุดที่ช็อตนะครับเนี่ย จุดนี้ครับ ทำการต่อสายใหม่นะครับแล้วก็พันผ้าเทป ครับเดี๋ยวผมก่อนที่ผมจะประกอบนะครับผมก็จะทำการ ล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ภายในนี้ก็จะล้างทำความสะอาดใหม่นะครับแล้วก็ค่อยประกอบนะครับ พัดลมตัวนี้ซื้อมาให้แม่นะครับ พัดลมตัวนี้ซื้อมาให้แม่ ผมก็เลย มาซ่อมให้แม่ครับ กลับลงมาซ่อมให้แม่ตัวนี้ครับ
พี่ผู้สายชาร์จหนูไปไหนอ่ะ
นี่ครับ
อะไรวะ
หลังจากนี้ผมก็จะทำการทดสอบนะครับ หลังจากที่ล้างแล้วก็ประกอบนะครับพัดลมจะเหมือนใหม่เลยครับ ผมล้างแล้วนะครับ ล้างให้มันสะอาดเลยนะครับ พัดลม ทำการทดสอบตั้งแต่เบอร์1เลยนะครับ low นี่ครับ stroke high นะครับ มีสาม step ครับ เบอร์1 2 3นะครับ3ระดับ อันนี้เบอร์2ครับ เบอร์2อันนี้ให้ดูเบอร์2ก่อนนะครับ ครับ แค่เบอร์2ก็แรงแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทดสอบเบอร์3ให้ดู เบอร์3นี่จะเป็นเบอร์ที่แรงที่สุดแล้วนะครับ ความแรงแรงมากเลยนะครับ ถ้าเปิดเสียงเสียงก็จะดังมากนะครับนี่ผมก็ตัดเสียงนะครับ ตัดเสียงออก จะดังรบกวน นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสายนะครับ ปรับสาย นะครับ ไม่ใช่ปุ่มเปิดน้ำนะครับ
กอดไปเอื่อย
อันนี้ไม่ใช่ปุ่มเปิดน้ำนะครับเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองปุ่มเปิดน้ำให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าปั๊มน้ำใช้ได้หรือเปล่านะครับ
ไปเอื่อยกับของว่าบ่ฮู้กับของแม่
นี่ครับ ตัวครูนี่นะครับ ความเย็นนี่นะครับ ก็คือเป็นปั๊มน้ำนะครับ เรากดไปปั๊มน้ำก็จะปั๊มน้ำขึ้น จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ จากนั้นก็พอน้ำเต็มก็จะไหลผ่านลงไปผ่านรังผึ้งนะครับ
ไก่
ผ่าน EVAP นะครับ แผง EVAP รังผึ้ง แล้วพัดลมก็จะดูดอากาศผ่านแผงรังผึ้งนะครับ มาก็จะทำให้เกิดความเย็นนะครับ นี่คือ พัดลมไอน้ำครับ พัดลม EVAP แผง EVAP นี่ครับ ทดลองให้ดูครับ ใช้งานได้ปกติครับ ยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ มีปัญหาก็ลองซ่อมดูนะครับ ซ่อมเองด้วยมือเราครับ อย่าลืมฝากกดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้สร้างคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆดู